เกิดอะไรขึ้นกับสองสาวดาวตบไทยในศึก เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น ที่ฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้าง ถูกจับนั่งดองอยู่ข้างสนาม ซอแววอดเล่นในฤดูกาลหน้า สวัสดีครับ วันนี้ช่องข้างสนามจะพามาติดตามผลงานของสาวดาวตบทีมชาติไทย ที่เล่นอยู่ในศึก เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสำหรับการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League ประเทศญี่ปุ่น ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ที่กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นสนุกสนานนั้น มีสาวไทยของเราเล่นอยู่ในศึก เอส วี League ประเทศญี่ปุ่นนี้หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้ง มิดเดิลบล็อกคนเก่งที่เล่นให้กับทีม พี เอฟ ยู Blue Class เตยหัตถยาบำรุงสุข มิดเดิลบล็อกคนสวยที่เล่นให้กับทีมฮิซามิสึสปริงส์ ชัชชุอรโมกศรี หัวเสากัปตันทีมชาติไทยที่เล่นให้กับทีมวิกตอรินะฮิเมจิ รวมถึงอัจฉรพรคงยศ ดลพรสินโพ และวิมลรัตนพันธ์ที่เล่นให้กับทีมอารันมาเรยามากาตะนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีมือเซตตำนานเจ็ดเซียน อย่างซาร่านุสราต้อมคำที่เป็นทั้งสตาฟโค้ชและผู้เล่นเซตเตอร์ให้กับทีมควีนเซคาริยะซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากสาวๆดาวตบทีมชาติไทยของเราโชว์ฟอร์มให้กับสโมสรต้นสังกัดได้ดี ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับการต่อสัญญาหรือเตะตาสโมสรอื่นในต่างประเทศ แน่นอนว่าโอกาสของสาวๆดาวตบของเราจะมาพร้อมกับเงินตราและรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำนะฮะดังนั้นสาวๆในต่างแดนจึงจำเป็นจะต้องสร้างผลงานให้ดีที่สุด จึงจะได้มีโอกาสเล่นในลีกต่างแดนต่อไปนะฮะสำหรับนักตบสาวไทยที่เล่นอยู่ในศึก เอส วี League ประเทศญี่ปุ่นก็สร้างผลงานได้ดีหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งที่เล่นให้กับทีม พี เอฟ ยู Blue Class โดยเธอเป็นมิดเดิลบล็อกคนสำคัญของทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมรั้งอันดับ ห้า ของตาราง โดยแข่งไป สามสิบ เกม ชนะ สิบเก้า และแพ้ไป สิบเอ็ด เกมนะครับ โดยผลงานส่วนตัวของทัดดาวนึกแจ้งนั้นลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกม หกสิบสี่ เซต ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนน โดยแบ่งเป็นตบบอลเร็วทำคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คะแนน ได้จากการบล็อก สี่สิบแปด คะแนน และได้จากการเสิร์ฟเอช หก คะแนนนะครับ เรียกว่าทัดดาวนึกแจ้งนั้นฟอร์มดีใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของสามสาวในทีมอารันมาเรยามากาตะ ซึ่งถึงแม้ว่าทีมจะจมบ๊วยอยู่ในอันดับ สิบสี่ ของตาราง ทำได้เพียงชนะ สาม เกม และแพ้ไปถึง ยี่สิบเอ็ด เกม แต่ผลงานส่วนตัวของเพียวอัจฉราพรคงยศก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ โดยลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกม แปดสิบหก เซต ทำได้มากถึง สองร้อยเก้าสิบสาม คะแนน แบ่งเป็นตีบอลทำคะแนน สองร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ได้จากการบล็อก ยี่สิบห้า คะแนน และได้จากการเสิร์ฟ เอช เจ็ด คะแนนนะครับ รั้งอันดับผู้ทำคะแนนสูงสุดของ เอส วี League อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของลีกนะฮะในส่วนของไก่วิมลรัตนพันธ์บล็อกกลางบอลเร็วของทีมก็เล่นได้อย่างดีทีเดียวเช่นกันนะครับ โดยลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกม แปดสิบเจ็ด เซต ทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน แบ่งเป็นได้จากการตีบอล เก้าสิบเก้า คะแนน ได้คะแนนจากการบล็อก หกสิบ คะแนน และได้จากการเสิร์ฟ เอช มากถึง สิบเจ็ด คะแนน มีชื่อเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสี่ ของ เอส วี League นะฮะ เรียกได้ว่าทั้งเพียวอัจฉรพรคงยศและไก่วิมลรัตนพันธ์มีผลงานส่วนตัวที่ใช้ได้อยู่นะฮะแต่ในส่วนของน้องยูฟ่าดลพรสินโพ น้องนั้นยังช่วยทีมไม่ได้กำลังพักรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกขาดอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องฝากแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงชาวไทยส่งกำลังใจให้กับเพียวอัจฉราพรคงยศไก่วิมลรัตนพันธ์ได้พาทีมอารันมาเรยามากาตะทำผลงานให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับมาที่นุสราต้อมคำมือเซตและสตาฟโค้ชของทีมควินเซคาริยะที่มีผลงานทีเดียวนะครับโดยเธอนั้นพาทีมควีนเซคาริยะอยู่ในอันดับที่หกของตาราง เอสวีลีก โดยนุสราต้อมคำเป็นมือเซตอะไหล่เฉลิศของทีมและทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนเซตเตอร์ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะฮะมาถึงนักตบสาวทีมชาติไทยที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงนั่นก็คือมิดเดิลบล็อกของทีมฮิซามิสึสปริงอย่างเตยหัตถยาบำรุงสุขและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีดาวตบหัวเสาของทีมวิกตอรินะฮิเมจิที่เป็นที่น่าแปลกใจว่าถึงแม้ผลงานต้นสังกัดของทั้งคู่จะดูดีแต่นักตบสาวไทยของเรากลับไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเรามาดูกันที่หัตถยาบำรุงสุขบล็อกกลางบอลเร็วของทีมซากะฮิซามิสึสปริงส์ทีมอันดับสองของตาราง เอสวีลีกโดยฮิซามิสึสปริงนั้นแข่งไป สามสิบ เกม ชนะมากถึง ยี่สิบสาม เกม แพ้เพียงแค่ เจ็ด เกม รั้งอันดับสองของลีก ซึ่งถึงแม้ผลงานของทีมจะดีนะครับ แต่ผลงานส่วนตัวของหัตถยาบำรุงสุขนั้นไม่ค่อยดีเท่าใดนัก โดยลงเล่นไปเพียงแค่ สามสิบสี่ เซต ทำได้ หกสิบสี่ คะแนน แบ่งเป็นตบทำคะแนน สามสิบสาม คะแนน ได้จากการบล็อก ยี่สิบหก คะแนน และได้จากการเสิร์ฟเอช ห้า คะแนนซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าในช่วงหลังๆนั้นหัตถยาบำรุงสุขไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรโดยทางทีมฮิซามิสึสปริงนั้นชอบที่จะใช้งานอารากิเอยากะและฮิรายามะชิออนมากกว่านะฮะโดยอารากิเอยากะได้รับโอกาสลงสนามไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซตทำไป สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ส่วนฮิรายามะชิออนได้เล่น แปดสิบแปด เซตทำไป หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนน ส่งผลให้หัตถยาบำรุงสุขของเราตกลงไปเป็นตัวเลือกในอันดับที่สามของทีมไปโดยปริยายนะครับ ซึ่งหากหัตถยาบำรุงสุขยังได้รับโอกาสจากทีมงานสตาฟโค้ชของทีมฮิซามิสึสปริงน้อยแบบนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องที่ยากที่หัตถยาจะได้รับการต่อสัญญาในฤดูกาลหน้านะครับก็ต้องเอาใจช่วยให้หัตถยาบำรุงสุขได้รับโอกาสให้มากขึ้นและหากได้รับโอกาสก็ขอเอาใจช่วยให้หัตถยาของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นที่ไว้วางใจของสตาฟโค้ชของทีมฮิซามิสึสปริงนะครับมาอีกหนึ่งสาวกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่เล่นอยู่กับสโมสรวิกตอรินะฮิเมจิทีมในอันดับสี่ของตาราง เอสวีลีกประเทศญี่ปุ่นซึ่งวิกตอรินะฮิเมจินั้นมีผลงานชนะ ยี่สิบเอ็ด เกมแพ้ สิบเอ็ด เกมถือว่าผลงานไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแต่ผลงานส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรหลังจากที่น้องหายจากอาการบาดเจ็บและหลังจากรับใช้ทีมชาติไทยในการพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมมาครองได้สำเร็จชัชชุอรก็บินมาช่วยทีมวิกตอรินะฮิเมจิในทันทีนะฮะแต่ผลงานของเธอนั้นมีโอกาสลงเล่นไปน้อยนิดเพียงแค่สองเซตเท่านั้นโดยทำได้เพียงห้าคะแนนซึ่งมองดูแล้วทางโค้ชของวิกตอรินะชอบที่จะใช้งานดาวตบสาวชาวอิตาลีอย่างคามิล่ามินกาดีซะมากกว่านะฮะซึ่งชัชชุอรโมกศรีหลุดไปเป็นตัวเลือกลำดับที่ห้าต่อจากคามิล่ามิกาดีที่ทำคะแนนไปมากถึงห้าร้อยห้าคะแนนโนนากะรูดี้ที่ทำไปสี่ สี่ร้อยสิบแปด คะแนน รวมไปถึงวาตานาเบะคายะที่ทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน และดีเจยองที่ทำไป หนึ่งร้อยแปด คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าหนักใจไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะชัชชุอรโมกศรีของเรากลับมาช่วยทีมวิกตอรินะฮิเมจิช้ากว่าเพื่อน ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งหัวเสาที่รูปร่างสูงใหญ่ ตีหนัก ตีทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้บุ๋มบิ๋มของเรายังไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเท่าที่ควร จึงได้รับโอกาสน้อยไปหน่อยนะฮะทำให้ในตอนนี้โอกาสที่ชัชชุอรโมกศรีจะได้ลงเล่นให้กับทีมวิกตอรินะฮิเมจิในซีซั่นหน้าก็ดูที่จะริบหรี่ลดน้อยลงไป ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการแข่งขันที่เหลืออยู่ชัชชุอรโมกศรีจะมีโอกาสลงสนามลงไปโชว์ผลงานว่าสาวไทยของเราก็มีดีไม่แพ้ใครนะครับ ฝากเอาใจช่วยนักตบสาวไทยกันมากๆนะฮะฝากคุณผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวทีมชาติไทยของเราที่เล่นอยู่ในศึก เอสวีลีก ประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงนักตบสาวในต่างแดนทุกคนกันด้วยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดคิดว่าสาวนักตบไทยคนไหนที่จะมีโอกาสเล่นอยู่ในศึก เอสวีลีก ประเทศญี่ปุ่นในซีซั่นหน้า ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ รวมไปถึงฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องข้างสนาม โดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ